ใครไม่เคยเห็นไข่หอยปังมาดูทางนี้นะคะ สวัสดีค่ะ จากช่องเกษตรวัยว๊าวุ่นนะคะ วันนี้จุ๋มจะพาทุกคนไปดูไข่หอยปังกัน ไข่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่าไข่หอยปังนะ ซึ่งช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงฤดูฝนนะ หอยปังเริ่มที่จะวางไข่ หลังจากที่เขาวางไข่นะคะ จุ๋มก็จะไปเก็บไข่ออกมาแบบนี้เนาะ เพราะว่าที่จุ๋มเลี้ยงไว้นะคะ จะเป็นการเพาะนะ จะเป็นการเพาะไข่หอยปังนะคะ ไข่หอยปังจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะ ให้เข้ามาดูกันได้เลย จะเป็นก้อนแบบนี้ เวลาที่เขาไข่นะคะ เขาจะไข่ไว้บนดินนะ จากที่อยู่ในน้ำนะคะ เขาก็จะขึ้นมาไข่ไว้บนดินเลย หรือว่าข้างบนที่สระเรานะคะ อันนี้คือที่จุ๋มเก็บมานะ ตอนนี้ได้ 3 ได้ 4 ไข่แล้วนะคะ ก็เอามา วิธีการที่จะนำมาเพาะไข่นะ ให้ใช้แบบนี้เลยสำหรับจุ๋มนะคะ จะเป็นกะละมัง จะใช้กะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเป็นกระถางต้นไม้เราใส่ดินข้างในไว้แบบนี้ได้เลยนะ จุ๋มเคยเอามาเพาะนะคะ ตอนที่แบบฝนตกใหม่ๆเนาะ แล้วก็แดดแรงนะคะ เราเอามาวางไว้แบบนี้เลย ไข่ที่เราเอามานะคะ เขาจะเป็นไข่เป็นฝ่อๆแบบนี้นะ มันจะไม่แตกเป็นลูกอ่อนออกมานะคะ จุ๋มมีวิธีการนะคะ โดยการนำผ้ามาเนาะ จุ๋มได้ลองดูนะคะนำผ้าชุบน้ำนะคะ เมื่อเราเอามาวางแล้วนะ เอาไข่มาเพาะแบบนี้ ให้นำผ้าชุบน้ำนะคะ แล้วก็เอามาคลุมไข่เขาไว้แบบนี้เลย ให้คลุมน้องไว้แบบนี้นะคะ ไข่น้องนะ จะเพาะออกมาเลยนะ จากที่จุ๋มลองได้ทำดูแล้วนะ ลองผิดลองถูกมา ไข่ฝ่อไปสองไข่นะ จากไข่นี้นะคะ น้องเริ่มที่จะแตกนะ เพราะว่าจากที่จุ๋มเริ่มเอาผ้ามาคลุมไว้นะ น้องเริ่มที่จะแตกแบบนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยเห็นลูกเขาจะเริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ไข่น้องที่แตกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่แตกเสร็จแล้วเขาก็จะลงน้ำนะ จะลงน้ำมาตรงนี้เลย แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ลงนะ ใครยังไม่เห็นเดี๋ยวจุ๋มจะให้ดูนะสำหรับตัวน้องนะเนี่ย ตัวน้องทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหอยปังตัวเล็กนะ เดี๋ยวจุ๋มจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ ใครที่เคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้จะรู้นะคะว่าจุ๋มกำลังเลี้ยงกำลังเพาะหอยปังอยู่นะ นี่คือลักษณะตัวของเขานะคะที่ออกมาเลยเนาะ วิธีการนะคะให้ทุกคนนำมานะ ใครที่อยากจะเพาะแบบนี้ ให้นำผ้าหมาดๆคลุมเขาไว้ก่อนนะคะเนาะ จะออกมาแบบนี้เลย อันนี้เพิ่งเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่จุ๋มได้ลองเพาะและลองเอามาทำแบบนี้เลย ลองผิดลองถูกไข่ฝ่อไปสองไข่เลยนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะดูเนาะ นี่นะคะ มันจะมีทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เลย น้องจะออกมาทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นลักษณะของหอยปังนะ ลักษณะของหอยปังของลูกหอยปัง ส่วนใครที่ยังไม่เคยเห็นตัวแม่นะคะ เดี๋ยวจุ๋มจะพาไปทำดู ไปดูในคลิปต่อๆ ไปนะ สำหรับตอนนี้นะคะ ใครอยากจะเพาะหอยปังเป็นทางเลือก เป็นทางเลือกที่ดีมากๆ เลยนะ สำหรับคนที่ชอบในการเลี้ยงหอย คนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยากจะหารายได้เสริมนะคะ นำหอยปังไปเลี้ยงได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะหายากแล้วนะคะ แล้วก็หอยปังนี่คือเป็นหอยที่นิยมมากๆ เลยสำหรับภาคอีสานนะคะ จะนำไปทำทั้งลาบทั้งต้มกินกับส้มตำได้เลยนะ ไปก้อยนะคะ ทางภาคอีสานเรียกว่าก้อยเนาะ ซึ่งหอยปังนะคะจะกินได้ทั้งหมดเลย ทั้งตัว ทั้งก้นนะคะ กินได้หมดเลยนะ เอาไปก้อยนะ ไม่ต้องเอาตาออกเหมือนหอยเชอรี่นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชม สวัสดีค่ะ